ขุนโจรมวยป่ากำลังจะเสิร์ฟมา เอาแล้วเจ้าเตย ปักเขาให้โอ้โห สองต่อสองเจ้าเตยเสิร์ฟไป เปิด ยก ปักเขาให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเปิด ยก ปักเขาให้โอ้โห โดดขึ้นสลับปาดเขียวนะครับ สองต่อสองนะครับเอาเปิด เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟมา โอ้โหป่าแว่นเข้าไม่ทัน สามต่อสองนะครับทีมงานบุรีรัมย์นะครับขุนโจรมวยป่าขึ้นนำอยู่นะครับ ปักเข้าให้ โอ้โห ตัดยอดด้วยกันเอาแล้ว โอ้โห เล่นแมตช์เดียวนะครับ ต่อก็เกมสิบสามนะครับไม่มีดิวนะครับ เปิดเอา เอาแล้ว แต้มเท่ากันแล้วครับ เจ้าเตยเสิร์ฟไปเอา ยก ปักเขาให้โอ้โห เอาครับเจ้าเตยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สี่ต่อสาม เชียร์หนึ่งบางชัดรอติดตามนะครับ เอาเปิด เอายก ปักเอาโลนเกี่ยวเอาแล้วยก ปักเขาให้โอ้โห มาแล้ว เจ้าเตยเสิร์ฟไปเปิด เอายก ปัก โอ้โห เสิร์ฟมาเอาเปิดยก ปักเขาให้เรียบร้อย โอ้โห เจ้าเตยทำที่วางหลังเขา ห้าต่อสามนะครับ ห้าสามเสิร์ฟไปเอาเปิด เอาเปิดเองเล่นเองนะครับ ปักโอ้โห ป่าแว่นหลบไม่ทันนะครับ สามต่อห้าเอาเสิร์ฟมาเปิดเอายก ปักเขาให้โอ้โห ห้าต่อสามครับเปิดเข่า เอายกขึ้นมาคู่ก้องปักเขาให้โอ้ยิงได้เตะนะครับเปิดเอา ป่าแว่นเปิดแตกเอาแล้วต่อห้านะครับ เสิร์ฟมาเปิด ยก ปักเขาให้เรียบร้อย เอา ปักเขาให้ บุรีรัมย์จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับแต้มตามอยู่หนึ่งแต้มเอาเสิร์ฟมา ห้าต่อห้านะครับแต้มเท่ากันเอาเสิร์ฟมาเปิด เอาแล้ว ฟากเข้าให้เอาแล้ว แต่คู่นี้ชิงสองล้านบาทตอนนี้ทีมงานบุรีรัมย์นำอยู่หกต่อห้าเอาเสิร์ฟมาเปิด เอายก ปักโอ้โห ห้าต่อหกผมว่าก็สูสีนะครับ เอาเปิด เอายก ปักโอ้โห หกต่อห้านะครับบุรีรัมย์จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟโดยขุนโจรมวยป่าหรือเสียนกบุรีรัมย์ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายก ปักเข้าให้โอ้โหเปิดเองยกเองเตะเองนะครับเจ้าเตยซัมติง ห้าต่อหกนะครับ ทุ่งคู่ชัดดีครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดเอายังอยู่ ปักโอ้โห ไหลสดทุกคู่ครับจนกว่าจะจบการแข่งขันนะครับ เสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก ปักเข้าให้โอ้โห เอา เปิด เอายก ปักเข้าหาโดนเกี่ยวโอ้โห เสิร์ฟมาป๋าแว่นเปิดเอาป๋าแว่นเปิดแตก โอ้โห บุรีรัมย์นำอยู่เจ็ดต่อห้าบุรีรัมย์เสิร์ฟไป เสิร์ฟออกนะครับโอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก เอาละครับยกล้นมา ปักเขาเอาเตะไม่ข้าม โอ้โห หกต่อเจ็ดนะครับตอนนี้ทีมงานซีโอตามนะครับ เอาเตยเสิร์ฟมาขู่กล้องเปิด เจ้านกยกเข้าไปปักเอา ซีโอ เปิดเอาเจ้าเตยแจก นะครับ เสิร์ฟไป เสิร์ฟออกนะครับกูก็ เสิร์ฟมาเอาเอาครูก้องแจก โอ้โหยื่นขาไปพร้อมกันนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ เอาเสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ ครูก้องเสิร์ฟไปเจ้าเตยเปิด ยก ปักเขาให้โอ้โห เจ้าเตยเสิร์ฟมาเปิด เขี่ยนกยกเข้าไปครูก้องเตะเอาเจ้าบ่าแว่นเปิด โอ้โห เสิร์ฟไปเปิดเข้าเปิด เตะโอ้โห เตะมาจากท้ายคอร์ด อะไรกันเนี่ย เสิร์ฟยอดมาเอาโอ้โห เจ้าเตยซัมซิงเสิร์ฟตัดยอดมา โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้แปดต่อแปดนะครับเจ้าเตยเสิร์ฟมาอีกแล้วเอาเปิด ยก ปักเอาป่าแว่นเกี่ยวออกโอ้โห แปดต่อแปดเสิร์ฟไปเปิด โอ้โห เก้าต่อแปดเอาเสียนก เสิร์ฟไปอีกแล้ว สิบต่อแปดนะครับ เสิร์ฟไปอีกแล้วเปิด ยก ปักเขาให้เอา เอาแล้วครับ เอาแล้ว สิบเอ็ดต่อแปด เสิร์ฟไปแล้วโอ้โหเสิร์ฟออกเอา แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟมาเอาเปิดแตกโอ้โห มาแล้วอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้าต่อสิบเอ็ด หันกลับ เสิร์ฟมาเปิด เอายก ป้าเข้าให้เรียบร้อย สิบเอ็ดต่อเก้าเสิร์ฟไปแล้วเปิดว่าแล้ว สิบสองต่อเก้าเกมไม่เกมบุรีรัมย์จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอายก ป้าเขาให้โอ้โหยังไม่เกมนะครับ เสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก โอ้โห สิบสองต่อเก้า เสิร์ฟไปแล้วเปิด ยก ปักว้าวเจ้าเตยเตะใส่เน็ต โอ้โห ทีมงานบุรีรัมย์ชนะนะครับ สิบสามต่อเก้านะครับ